สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพนุกรรมขอบพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุนในเดือนมกราคมพ.ศ. 2567 ไพ่ที่จับได้ได้ไพ่6ดาบนะครับผมไพ่6ดาบทำนายถึง5เดือนก่อนที่จะถึงเดือนมกราคมพ.ศ. 2567 ไพ่ใบที่2มกราคม 2567 ไพ่ใบต่อไปก็ไพ่ใบที่3ทำนาย ถัดจากเดือนมกราคมนะครับผมเป็นอนาคตที่ถัดจากเดือนมกราคมไป3ใบนี่ผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปในการทำนาย3ใบด้วยเลยก็เพื่อเป็นการเสียเวลาทำนายเลย6ดาบ ผมจะบอกว่าราศีเมถุนจริงๆแล้วราศีเมถุนเนี่ยเป็นธาตุลม ลมที่ไม่แน่นอนเป็นธาตุลมที่ แบบลมเพลมพัดลมไม่แน่นอนผมจะบอกว่าราศีเมถุนจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้มันมีลมพัดเรือไป ลมพัดเรือนะจึงบอกว่าลมพัดเรือจริงๆแล้วราศีเมถุนลมก็จริงแต่ไม่ใช่ลมที่เชี่ยวแบบ ว่าจนมันแรงมากเกินไปอ่ะมันไม่ใช่ลมแบบนั้นจึงว่าบรรยากาศของลมมันเป็นแบบนี้ลมที่พัดออกไปหมายถึงว่า มันหมายถึงลมที่แบบพัดออกไปแล้วเรือก็ค่อยๆออกไปโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายเลยนะเห็นไหมว่าไพ่ใบนี้คือเขาล่องเรือไปเรื่อยๆแบบว่าไม่รู้จะไปตายเอาดาบหน้าที่ไหนเขามีแต่ล่องไปเรื่อยๆรอให้สถานการณ์มันคลี่คลาย แล้วก็ รอวันกลับมาหรือว่าจะรออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ได้แต่ต้องหนีออกไปเรื่อยๆเลยที่ไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนี่คือไพ่ใบนี้แต่บางทีมันมีอีกชุดหนึ่งนะผมจะบอกว่ามันมีไพ่ยิปซีสำรับหนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็นไพ่ยิปซีที่แสดงถึงว่าต่อไปไพ่ใบนี้จะเกิดอะไรในอนาคตข้างหน้าอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆมันมีไพ่แบบนั้นจริงๆที่เป็นไพ่ต่อจากไพ่ยิปซี ชุดแบบเนี้ย แต่เราจะไม่ลงลึก แต่ไพ่ใบนี้จะบอกว่า มันคือลมที่พัดเอื่อยๆลมที่ทะเลเขาเรียกว่าลมทะเลก็ได้มันหมายถึงราศีเมถุนเนี่ย จะชอบไปพักแบบอันนี้อาจจะเป็นโชคบางคนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันราศีเมถุนอาจจะชอบไปพักริมทะเลหัวหินพัทยาชะอำอะไรอย่างเงี้ยชอบปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวชอบใช้ความคิดชอบใช้ความคิดแบบ ชอบนั่งอยู่คนเดียวชอบไปหาที่เงียบๆชอบไปหาที่สงบชอบไปนึกอะไรแบบเพลินๆเนี่ยนะจึงบอกว่าราศีเมถุนแบบนี้ให้เวลามันแบบว่าผ่านไปเรื่อยๆหรือบางคนก็อาจจะใช้ไอเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆนี่อาจจะมีไอเดียอะไรแปลกๆปิ้งๆเกิดขึ้นก็ได้ มันหมายถึงว่าราศีเมถุนบางคนเนี่ยจะบอกว่าราศีเมถุนเป็นคนแปลกแต่บางทีชอบใช้ความคิดชอบใช้ เขาเรียกว่าชอบใช้ปัญญาของเขาลึกๆจึงบอกว่าราศีเมถุนเป็นคนแปลกก็ได้เป็นคนที่มีไอเดียแบบพิลึกพิลึกแต่ว่าไอเดียพิลึกพิลึกเนี่ยคุณอย่าเห็นเป็นเล่นนะทำเป็นเงินได้หลาย หลายล้าน บางคนเป็นหลายสิบล้านบางคนเป็นร้อยล้านบางคนเป็นพันล้านก็ดูอย่างอีลอนมัสก์ก็ราศีเมถุนกึ่งกรกฎ เนี่ยแหละก็ทำรายได้ได้โอ้โห พูดตรงๆรวยไม่ผมไม่รู้ว่าเขารวยที่สุดในโลกหรือเปล่านะแต่เขาเป็นคนที่เป็นมหาเศรษฐีติดอันดับต้นๆของโลกอ่ะคุณก็ลองคิดดูสิ เขาทำเงินจากอะไรก็ทำเงินจากไอเดียเขาทำเงินจากหลักปรัชญาจึงบอกว่าถ้าราศีเมถุนน่ะ มีธรรมะในหัวใจ ธรรมะในหัวใจเนี่ยถามว่าเรียนรู้ไปเพื่ออะไรธรรมะไม่ได้เรียนรู้เพื่อปลงไปบวชเข้าป่าอะไรอย่างเดียวบางคนเอาธรรมะออกมาและประยุกต์ใช้ธรรมะเนี่ยรวยไม่รู้เรื่อง จึงบอกว่าราศีเมถุนเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะแบกปัญหาชอบขบคิดก็ได้แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเงินได้หมด ถ้าอย่างหนึ่งคือลมมันคู่กับอะไรห่วงจุ้ย ห่วงคือลม <laughs> จุ้ยคือน้ำมันหมายถึง ถ้าราศีเมถุนเนี่ยอยู่ใกล้น้ำ หรือทำอะไรเกี่ยวกับน้ำให้เป็นนี้ไงน้ำถ้ามีลมและน้ำบางคนทำเกี่ยวกับพลังงานลมบางคนทำงานเกี่ยวกับพลังงานน้ำหรืออยู่ใกล้น้ำทำอะไรเกี่ยวกับน้ำจะดีมากๆน้ำมันได้แก่อะไรได้บ้าง บางทีน้ำแปลได้หลายอย่างนะ เพราะไพ่นี้คือไพ่น้ำเห็นไหมว่ามันมีน้ำอยู่ในไพ่ด้วย และน้ำจำนวนมหาศาลมันแปลได้เกี่ยวกับกระจก หรือว่าบางทีก็ทำได้เกี่ยวกับพวก อะคริลิก ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำพวกกลาสพวกอะไรพวกนี้พวกแก้วพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำระบบ ธาราบำบัด มันจะเกี่ยวกับราศี เมถุนเนี่ยแหละ อีกอย่างหนึ่งคือราศีเมถุนผมจะบอก นี่เราพูดเป็นเรื่องอาชีพแล้วพูดเรื่องการเงินแล้วพูดเรื่องราศีว่าใครเกิดราศีเมถุนแล้วเราลองพูดเรื่องนี้ดีกว่าว่าราศีเมถุนเป็นราศีที่มีเสน่ห์ส่วนใหญ่ธาตุลมเนี่ยมันคู่กับน้ำก็จริงแต่ธาตุลมมันก็ทำงานเกี่ยวพลังงานลมได้ด้วย ทำงานเกี่ยวกับธาตุอะไรที่เป็นลมความคิดไอเดียเพราะลมคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้นามธรรมวิญญาณหรือเรื่องเกี่ยวกับธรรมะหรือเรื่องเกี่ยวข้องกับ ใช้ปัญญาญาณ และอย่างหนึ่งคือราศีเมถุนเนี่ยมีเสน่ห์ แต่เสน่ห์ในที่นี้คือเสน่ห์ที่จับต้องไม่ได้เสน่ห์แปรปรวนมันหมายถึงความแปรปรวนในเรื่องของอารมณ์ราศีเมถุนเพราะว่าจะบอกว่ามีความรัก กับใครเนี่ย หรือว่าบางทีก็อาจจะมีคนมาแจกขนมจีบเยอะเป็นคนมีเสน่ห์ประหลาดจับตัวยากบางทีผู้หญิงอาจจะต้องไปตามง้อเขาถึงบ้านหรือผู้ชายอาจจะมี เขาเรียกว่าผู้ชายอาจจะไปตามจีบผู้หญิงราศีเมถุนแบบต้องแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีเมถุนผู้หญิงมักเก่งมีความสามารถสูงแต่ผู้ชายไปจีบเนี่ย บางที หรือผู้หญิงไปจีบผู้ชายก็ได้เราเรียกอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าบางทีมันอาจจะ ไม่ค่อย work เพราะว่าราศีเมถุนอารมณ์ไม่แน่นอนแปรปรวนจึงบอกว่าบางทีมันเหมือนกับ ลมที่กรรโชก ควบคุมใจไม่ได้จึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะว่าลมเนี่ยมันไม่แน่นอนพลังงานไม่แน่นอนจึงบอกว่าถ้าเกิดอยากให้ความรักดี มันต้องมีทำเขาเรียกว่าหมายถึงว่าต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนแน่วแน่กับตัวเองให้ได้ก่อน เนี่ยคือลักษณะที่ผมจะบอกว่าคร่าวๆของราศีเมถุนมันเป็นแบบนี้ และอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของคุณได้เนี่ย ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ไพ่ใบนี้ ยังบ่งบอกถึง ความมุ่งมั่นของราศีเมถุนได้จริงๆอีกถ้าเขามีความมุ่งมั่นอะไรเขาจะทำได้เต็มที่เป็นคนมีความสามารถแบบอัจฉริยะชนิดหาจับตัวยาก มันหมายถึงอะไรไม่ใช่แค่ปีกวิเวกเนี่ยผมจะว่าราศีเมถุนเนี่ยชอบปีกวิเวกแต่ความมุ่งมั่นชนิดหาจับตัวยากเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกอย่างหนึ่งราศีเมถุนเนี่ย ผมจะบอกว่าความคิดของเขาหรืออะไรต่างๆของเขาเนี่ย เขาขั้นอัจฉริยะไม่ใช่ว่าแบบ เป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยคิดอะไรเหมือนปุถุชนทั่วไปอย่างนี้ผมพูดไปตอนแรกนะคือเขาจะคิดแบบ ล้ำ เป็นคนเก่งในเรื่องของการเขียนการพูดโดยเฉพาะถ้าเขาพูดอะไรเขาปราศัยถ้าเขาต้องการพูดนะเขาพูดติดต่อกับลูกค้าปราศัยงานอะไรต่างๆเขาทำได้ดีมากนี่คือลักษณะราศีเมถุนผมพูดพื้นดวงมานานมากนะ ต่อไปเรามาพูดนี่ดีกว่า ดวงจร5 เดือนก่อนจะถึงเดือน มกราคมนะครับก็ ไพ่ใบเนี้ยมันบ่งบอกว่า คุณน่ะต้องการที่สงบสงบบางคน5 เดือนก่อนเนี่ยอาจจะหาสถานที่ปฏิบัติธรรมเลยนะหรืออาจจะไปเที่ยวชายทะเลไปเที่ยวหัวหินไปเที่ยวชะอำไปเที่ยวภูเก็ตหรือไปเที่ยว ที่ไหนสักที่หนึ่งหรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวแต่ต้องการหาที่ที่ว่าไปพักผ่อนสบายๆไม่อยากพบหน้าผู้คนหรือได้ไปเที่ยวนั่นเองเพื่อที่จะพักผ่อนจากการทำงาน หรือบางคนอาจจะ อยากจะสงบสงบเลยอย่างนี้ดีกว่าหรือบางคนอาจจะพาลูกพาเมียไปต่างประเทศมันไล่หลายอย่างมากเลยนะจึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือ ต้องการเวลาส่วนตัวซึ่งมันเป็นทำไมผมกล้าทายก็เพราะว่า ความจริงผมไม่ค่อยกล้าทายหรอกแต่ว่าที่ผมกล้าทายเรื่องนี้ก็เพราะว่า ไพ่มันฟ้องแบบนี้เลยและราศีเมถุนก็เป็นราศีที่ชอบความเงียบความสงบแล้วก็ชอบแบบ คือต่อให้คุณไม่ได้ชอบความสงบแต่คุณก็ มีโลกส่วนตัวในตัวเองสูงผมจะบอกมันก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกมากมากซะส่วนมากแหละ ต่อไปไพ่ใบเนี้ยเดท ไพ่ใบต่อไปเนี่ยมันได้เดทนะ คือเดทไพ่ได้ไพ่ใบที่2คือมกราคมจะบอกว่ามกราคมดวงคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบพริบตาเดทไม่ใช่หมายถึงตายนะ ถ้าหมอดูส่วนใหญ่เขาจะ นี่ปากสอมากเลยนะครับผม พูดไม่ค่อยถนัดนะวันนี้ เดทเนี่ยความจริงถ้าคนหยาบๆเนี่ยเขาจะทำนายว่าตายแต่ความจริงแล้วเนี่ยเดทคือการเปลี่ยนแปลงจะบอกว่า ดวง ที่ เริ่มต้นตั้งแต่ถัดจากเดือนมกราคมมาเนี่ย ของปี2567เนี่ยถ้าได้เดทเนี่ย ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากคนที่เคยหนักเรื่องโควิดมา หรือหนักเรื่องอะไรต่างๆโรคระบาดอะไรโอ้ยเจอสารพัดแหละสารพัดสารเพหรือบางคนอาจจะว่างงานมานานบางคนอาจจะทำอะไรไม่ได้มานานหรือบางคนมันเป็นแบบเนี้ยก็คือเอาความทุกข์ไปต้องพักยาวเลยหรือว่าบางคนอาจจะทำให้ความทุกข์ มันหายไปหรือบางคนอาจจะให้ความทุกข์ระบายออกไปก่อนแล้วยังทำอะไรไม่ได้เพราะไพ่นี้มันบ่งบอกอันนี้บางคนอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยก็ได้นะ พอเดทมาเนี่ยก็คือ มันเหมือนกับยมบาลยมทูตเนี่ยได้เอาธงผ่านไปแล้วรอหน่อยหนึ่ง มกราคมเนี่ยน่าจะได้เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปแหละ แล้วต่อไปถัดจากเดือนมกราคมเป็นอย่างไร ได้ The Star ความหวังใหม่เริ่มบังเกิดผมจะว่าถ้าได้ไพ่ใบนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปตอบอะไรอีกแล้วนะ ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นหมอดูไพ่ยิปซีอ่ะถ้ามันไพ่ The Star ออกเนี่ยคือไพ่ The Star ออกก็คือความหวังใหม่ ไม่ใช่พักความหวังใหม่นะ <laughs> จึงฟังนี้โบราณไป จึงบอกว่าไพ่เนี่ยมัน The Star The Star เนี่ยจึงบอกว่า ดวงดาวที่ซ่อนอยู่บนท้องดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันทำให้ The Star เนี่ยแบบคล้ายๆเหมือนกับว่ามันเป็นน้ำที่กินไม่หมดน้ำที่ ตักขึ้นมาจากบ่อน้ำเนี่ยมันทำให้หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตได้และดวงดาวที่ส่องอยู่บนท้องฟ้ามันหมายถึงดวงดาวที่ เป็นแสงนำทางกับสามนักปราชญ์ จึงบอกว่าไม่มีวันอดอยากหรอกเท่าที่เดทมาเนี่ย เดทมาคุณอาจจะคิดว่ามันไม่ดีแต่จริงๆแล้วคือการเปลี่ยนแปลง สมมติว่าคุณเจอหนักๆมาเยอะแล้วใช้คำนี้ อันนี้เฉพาะบางคนนะเจอหนักๆมาเยอะถ้าเดทขึ้นก็คือหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันเหมือนกับว่าทุกอย่างแทนที่จะร้ายถ้าเดทขึ้นกลับกลายเป็นดี คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าจากร้ายกลายเป็นดีจากดีดีสุดๆเลยจู่ๆถ้าคุณดีถึงจุดสุดยอดแล้วจู่ๆมันจะเริ่มลงมันเป็นวัฏจักรผมพูดเท่านี้พอ จะถามว่าถัดจากเดทเนี่ยเราต้องมาดูว่ามันได้ The Star The Star เนี่ย มันคือต่อไปดาวมาละดวงดาวที่ส่องสว่าง ผมคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะผมพูดประมาณเท่านี้พอเพราะว่าถ้าพูดยาวและเดี๋ยวมันจะผิดพลาด ผมจะบอกว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน เพราะว่าถ้าไพ่เดทขึ้นเนี่ยความจริงหมอดูบางคนก็จะบอกไม่ทายแล้วนะ แต่ว่าผมขออนุญาตทายว่าเพราะมันได้ไพ่ The Star ไงถ้าเกิดปิดท้ายด้วย Death เนี่ยจะไม่ทายเลย ไม่ทายเลย แต่ว่าถ้ามันปิดท้ายด้วย The Star ถ้ามันปิดท้ายด้วย The Star ก็แสดงว่าดีแสดงความหวังคุณเริ่มเกิดบางคนอาจจะได้ลูกบางคนอาจจะได้ งานใหม่บางคนอาจจะมีความหวังใหม่บางคนอาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆหรือโอกาสริเริ่มใหม่บางคนอาจจะได้แฟนใหม่มันได้อะไรใหม่ๆซึ่งการทำนายแบบนี้ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวถ้าส่วนตัวคุณมาดูกับผมแบบว่าทำนายดวงส่วนตัวทำนายดวงแบบ ดูหลังไมค์อะไรอย่างนี้มันก็จะตอบได้แม่นยำกว่าแต่นี่คือการทำนายโดยหยาบๆการทำนายโดยแบบรวมๆมันอาจจะแบบ เหมือนครอบคลุมแบบโดยรวมๆอ่ะมันไม่ค่อยแม่นหรอก แต่ว่าถ้ามันเจาะจงกับใครสักคนเนี่ยมันยังว่าไปอย่างมันหมายถึงว่าเนี่ยเดท3ใบเนี่ยลองคำนวณเอาเองก็แล้วกันว่า3ใบเนี่ยคือ ลองคิดเอาเองนะว่า คนบนโลกนี้มีกี่คน แล้วไพ่3ใบเนี่ยตอบทุกราศีเลย ไอ้ตอบเฉพาะราศีเมถุนเนี่ยทั้งหมดลองคิดเอาเอง เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ผิดพลาดจะมีสูง ถามว่าแม่นไหมมันก็แม่นแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดมันจะมีสูงเพราะว่าใครจะเป็น The Star ได้หมด ประมาณเท่านี้นะ แต่ถ้าใครเรื่องงานดูลายมือไพ่ซีส่วนตัวกับผมนะครับผมก็ดูลายมือหรือไพ่ซีกับผมก็ทักไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube มาได้หรือจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เป็นช่องทางสำรองนะครับผม Line OA ส่วนช่องทางหลักเป็นช่องทางไลน์ธารัช256ดูสดๆเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่ให้ปัญหาคุณไปเต็มที่ให้เลยนะครับผมก็ดูสดๆส่วนตัว ที่ทางออนไลน์ไปเป็น speakerphone คุยกันนะครับผม ก็เต็มที่กับคุณไปเป็นโค้ชส่วนตัวโค้ชเต็มที่กับปัญหาของคุณไปมีวิธีหนึ่งคือลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเต็มที่ที่สำนักงานแบบยาวๆกันไปเลยแบบ VIP ที่สำนักงานใครที่ต้องการมาที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่ขอรายละเอียดได้นะครับผมเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปเต็มที่ให้กันเลยนะครับผมแบบคุยยาวๆนั่งจิบชากันไปแล้วก็เห็นตัวจริงใครเป็นแฟนคลับมาดูตัวจริงอะไรยังไงก็ที่สำนักงานได้นะครับผมหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาคารตุกาจารย์เทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นศิลปินดาราดังๆแล้วก็เป็น เจ้าของห้างทอง CEO อะไรต่างๆหรือจะเป็นมหาเศรษฐีจาก ฮ่องกงไต้หวันจีนอินโดอเมริกา หลายคนสิงคโปร์มาดูกับผมมากมายแล้วนะครับผมก็ต่างประทับใจถูกใจกันแล้วก็พัฒนาชีวิตไม่ใช่แค่แบบผมทำนายดวงปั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 งไปอย่างเดียวแต่ผมยังช่วยพัฒนาชีวิตเขาให้ธุรกิจเขาเจริญรุ่งเรืองหลายคนแล้วนะครับผม มี2แบบคือธรรมดาลายมือซีจำนวน1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานกับแบบ VIP ที่สำนักงานนะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ